รู้สึกหนูคือ มันสนุก เที่ยวได้เต็มที่ แล้วก็รู้สึกว่าเวลามันผ่านไปช้าไม่เหมือนที่โรงเรียนที่โรงเรียนมันเวลาผ่านไปเร็วก็คือแบบว่าตอนเช้าปุ๊บแต่งเสื้อเรียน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 เที่ยงพอเที่ยงแล้วก็เรียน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 กลับแต่ที่นี่มันดูแบบ สนุกได้นานขึ้นเลย แบบมันไม่เร็วเหมือนที่โรงเรียนเลยเท่าไหร่เลย
หนึ่งครับผม เป็นอย่างไรบ้างครับ
หนูชอบขึ้นเขา
แต่ก็มีความสุขดีค่ะ
แล้วชอบตรงไหนมากได้อยู่กับเพื่อนๆ ทำงานเป็นทีม โอเคครับนกกัน ชอบเหมือนกันหมดเลย โอเค รู้สึกชอบครับชอบ นัดตรงไหนบ้างฐานไหนมากสุดครับ
ฮอกเลนลี่ครับ
ครับ
อันน้ำตกค่ะ
เพราะว่า
ไปที่ไหนค่ะ
มันเย็นค่ะ
ไปที่ไหน
ชอบฐานไหนมากสุดครับที่เรามาในครั้งนี้
ชาตาเดียวนี่แหละ
ฐานไหนมากสุดครับ
ฐานที่พูดเรื่องน้ำค่ะ นี่พี่ไปไม่ดีนี่หว่าครับ